ในเรื่องของการให้ความรู้อย่างเต็มที่นะครับโดยที่จัดหางานจังหวัดน่านได้มีการให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการปราบปรามการดำเนินคดีกับนายจ้างสถานประกอบการและคนต่างด้าวที่ฝ่าฝืนกฎหมายและเป็นการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานครับ นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเปิดการอบรมพัฒนาความรู้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบปราบปรามจับกุมและดำเนินคดีนายจ้างสถานประกอบการและคนต่างด้าวที่ฝ่าฝืนกฎหมายตามโครงการป้องกันและปราบปรามการหลอกลวงคนหางานแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานซึ่งจัดหางานจังหวัดน่านจัดขึ้นครับ
ที่ผ่านมาจัดหางานจังหวัดน่านได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการออกตรวจสอบสถานประกอบการไซต์งานก่อสร้างเพื่อให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายและเป็นการป้องกันปราบปรามมิให้มีการฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่นำไปสู่การค้ามนุษย์ด้านแรงงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ด้านแรงงานโดยภาพรวมในปัจจุบันจังหวัดน่านยังไม่มีการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในระดับรุนแรงเนื่องจากพื้นที่มี ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อสถานการณ์การค้ามนุษย์ทั้งระดับต้นทางทางผ่านและปลายทางทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติก็ต้องมีความรู้ด้านกฎหมายมีทักษะด้านการจับกุมดำเนินคดีได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางด้านของผู้ประกอบการและแรง